สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอดรีบนำในส่วนของเลขเด็ดหนังสือพิมพ์นะคะ ของ3ฉบับมาลงให้เช้านี้เลย เพื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะได้ใช้เป็นแนวทาง เพื่อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้นะคะ เช่นเคยค่ะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบ่อนออนไลน์ทุกชนิดด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักแรกเลยนะคะ จะเป็นของบางกอกทูเดย์นะคะ บางกอกทูเดย์ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ จะมีเลข 2 เลข 8 เลข 9 เลข 6 เลข 1 แล้วก็เลข 5 นะคะ อันนี้จะเป็นของบางกอกทูเดย์ต่อไปค่ะ เรามาดูกันที่ของ Daily News เลยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ ของบางกอกของ Daily News ค่ะ ให้เลข 2 เลข 6 เลข 7 เลข 3 เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 4 นะคะ แต่ตัวย้ำของ Daily News จะเป็นตัวเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ลองเอาไปจับเลขกันดูนะคะ กับสำนักต่างๆที่แอดได้รีวิวไปนะคะ ต่อมาค่ะของไทยรัฐนะคะ ไทยรัฐงวดนี้ค่ะ ให้เลข 4 เลข 1 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 2 นะคะ แน่นอนค่ะของไทยรัฐเราจะมีในส่วนของเลขเจาะให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันที่เจาะ 3 ตัวก่อนนะคะ จะมี 462 621 217 445 212 147 246 622 411 แล้วก็ 771 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของเลขเจาะ 2 ตัวนะคะ จะมี 17 46 21 66 77 44 24 67 41 74 12 61 นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเลขเจาะของไทยรัฐนะคะ แล้วก็อีกสำนักหนึ่งที่มักมาพ่วงกับในส่วนของเลขหนังสือพิมพ์ จะเป็นของแม่นมากขั้นเทพนะคะ งวดนี้ให้เลขเด่นเป็นเลข 8 นะคะ เจาะเลข 2 ตัวของแม่นมากขั้นเทพค่ะ จะมี 81 84 85 87 แล้วก็ 89 นะคะ แล้วก็ในเมื่อเรานำทั้ง 3 เลขทั้ง 3 สำนักพิมพ์นะคะ เอาเลขมารวมกันนะคะ เลขที่ตรงกันของ3สำนักพิมพ์ก็จะมีเลข 2 กับเลข 6 นะคะ ไม่รู้ว่าตรงใจกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหรือเปล่า ถ้ายังไงลองเอาไปเปรียบเทียบกับสำนักต่างๆได้ แต่ของไทยรัฐมักงวดนี้จะดูเป็นเลขเบิ้ลแล้วก็เลขหามซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งตรงกับสถิติวันจันทร์ของคลิปเราเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูย้อนหลังสามารถคลิกมุมขวาบนได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอบคุณสำหรับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ โชคดีในงวดที่จะถึงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ